ก็สวัสดีครับเพื่อนคนเช้านี้นะครับมาอัปเดตราคาบิทคอยน์กันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดียามเช้านะครับเพื่อนเช้าวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ 9 นะครับ ก็ เมื่อคืนนี้นะครับบิทคอยน์ก็ทุบลงมาค่อนข้างลึกนะครับ แล้วก็ดึงกลับขึ้นมานะในเช้านี้เนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณ 95,000 นะครับ US ดอลลาร์นะครับ ก็เป็นแท่งที่เป็นกึ่งๆเหมือน hammer นะครับ อย่างที่ คิดไว้ นะครับ เมื่อวานนี้นะก็ เป็นชุดที่แบบทุบลงมาเป็นแท่งเต็มนะครับ engulfing นะ เป็น bearish engulfing นะครับ แล้วก็ เมื่อคืนนี้นะครับ นี่มันจะมีแนวของตัว parabolic SAR นะครับ เป็นแนวรับ ค่อนข้างใหญ่นะครับ ตรงนี้นะ ก็เป็นการลงมา test low เดิมนะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยพอถึงใกล้ๆ parabolic SAR นะก็มีการรับของค่อนข้างเยอะนะครับ อยู่แถวๆประมาณสัก 92,500 นะครับนี่ก็คือเป็นการ test low ตรงนี้นะครับ ถ้ามองในมุมของผมเองนะ ชุดตรงนี้บางทีนะมันอาจจะเป็นชุดเด้งเพื่อขึ้นต่อได้ไหมนะ อันนี้เป็น question อยู่นะ ก็ เรียกว่าตรงนี้นะน่าสนใจนะว่าเมื่อไหร่ที่มันจะเป็นการ breakout ยิงขึ้นต่อนะครับ ตรงนี้นะก็ เป็นแนวที่ ก็กึ่งกึ่งนะ ผมว่าก็พอลุ้นนะ อันนี้ตรงนี้นะ เอาจริงๆก็ลุ้นอยู่นะครับว่าตรงนี้แค่หล่นลงมา test แล้วก็ถ้าพรุ่งนี้นะครับ เป็นแท่งเขียวขึ้นมาเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ ออกแนวประมาณนี้นะ ก็เป็นสัญญาณน่ารับของประมาณหนึ่งนะ อันนี้ในมุมผมนะครับ ก็คือเด้งขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะ ช่วงที่มันย่อตัวลงมาในแท่งหน้าๆเนี่ย ก็ผมว่าจะรับของเพิ่มนะครับ ตรงนี้เนี่ยที่มุมมองผมนะก็ยังมองว่าถ้าเรามองคิดว่ามันเป็นการพักตัวนะ นักเทรดสายรองก็น่าจะเข้าไปโจนะครับ แท่งนี้นะครับ เป็นการชะลอเรียกว่าชะลอการลงนะ ก็ในชุดย่อยเนี่ยน่าจะเป็นการเด้งขึ้นมานะ ก็คล้ายๆที่วิเคราะห์ไปเมื่อวานเนาะทุบลงมาเด้งเป็นคลื่น B ขึ้นไป แล้วก็ต้องลงมา test ซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ จุดตรงนี้นะก็จะต้องมีแท่งเขียวเกิดขึ้นก่อนนะ เราถึงจะค่อยพิจารณาเข้านะครับ จะประมาณนี้เลยเนาะ ก็สัญญาณอินดี้อะไรต่างๆ ก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ตอนนี้ก็ตัว Stochastic ใน Time Frame Day นะครับ ก็ cross ต่ำลงมาแล้วเนาะ สัญญาณ real time จะอยู่ที่ประมาณ 57 นะครับ ตรงนี้นะก็ ลงมาไดก็ในชุดคลื่นนี้นะ ผมว่ามันต้องมีการสะบัดนะครับของตัว Stochastic นะครับของตัว Bitcoin เนี่ยคิดว่านะออกในภาพนี้นะ ชุดย่อยดูเหมือนทุบนะครับ แต่ว่า ยังลุ้นอยู่นะว่า Sto เนี่ยในชุดนี้นะครับ มันเป็นแค่การย่อเพื่อให้รับของนะครับ ชุดตรงนี้นะ ถ้าเกิดมันลงมาได้ต่ำกว่า 50 นะครับ ก็จะเป็นสัญญาณรับไม้เบาๆ 1 ไม้นะครับเนี่ยนะมันถ้ามันตัดลงมา แล้วถ้ามัน cross กลับขึ้นไปเนาะชุดตรงจังหวะที่มัน cross ขึ้นนะก็จะเป็นจังหวะเข้ารับของนะครับ คล้ายๆชุดตรงนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยผมก็ยังคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะครับเนี่ยคล้ายๆชุดตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือชุดตรงนี้นะครับ ซึ่งเราเอาอดีตมาย้อนกลับมาดูนะครับ ก็ เนี่ยทุกช่วงที่มันเป็นประมาณอย่างนี้นะเนี่ยทุบลงมาแรงมีเขียวขึ้นมา 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ถ้ามันย่อกลับลงมาเนี่ยน่าสนใจรับของนะครับ ซึ่งตรงนี้นะก็ ลองลุ้นกันดูนะ มันก็เป็นชุดเหมือนให้พอรับของพอได้อยู่นะ ในมุมผมนะก็คือ correction เป็น A B C ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะก็ ทุบลงมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะ A B C นะ ถ้าเกิดจบ complete C ตรงนี้นะครับ ก็แท่งถัดๆไปเนี่ยน่าสนใจนะครับ อย่างที่บอกไปแล้ว ก็รอดูนะครับ เราก็แหย่รับนิดๆหน่อยๆนะครับ เผื่อจะเป็นจุดกลับตัวนะครับ แต่ว่าถ้าเน้น confirm นะผมว่าตัว Stochastic cross 50 ขึ้นไปนะก็ค่อยทยอยรับของเนี่ยก็ยังไม่ได้สายนะครับ ถ้ามันเป็นรอบที่มันวิ่งมาจริงๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ เราก็จะได้ของแบบ ราคาไม่แรงมากนะครับ แล้วก็ยิง run ขึ้นนะครับ ตรงนี้นะก็จะมีแนวจริงๆ เป็นแนวน่าสนใจเลยนะ ตรงนี้นะ สามารถตี trend line ใน time frame day ได้เลยตรงนี้นะครับ ถ้า break out ตรงนี้ขึ้นไปนะ ตรงนี้น่า follow buy นะครับ ตรงนี้นะ ก็เป็น strategy ที่คุยกันมาสักประมาณ 2-3 วันนะครับ ว่า มันขึ้นไปนะ ไม่ใช่ 2-3 วัน น่าจะเป็นสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ที่คุยกันไว้ว่าอย่างนี้นะครับ ลงมานะครับ Sto ขึ้นไป overbought นะครับ ตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะลงเร็วขนาดนี้นะ ขึ้นไป overbought นะครับ เนี่ยแล้วมันจะมีทุบลงนะครับ ช่วงทุบลงเนี่ยเรารอก่อนนะครับ แล้วรอช่วง breakout ตรงนี้นะ ไม่รู้ว่ามันจะเบรกเลยไหมนะครับ หรือว่ามันจะรอก่อนแล้วค่อยเบรกเป็นแท่งนี้นะ ตรงเบรกเส้นตรงนี้น่าจะมีทรงอนุภาพ แต่ว่าให้เดานะ อันนี้เดาโดยส่วนตัวนะ น่าจะเด้งขึ้นค่อนข้างเร็วนะครับ น่าจะเป็น scenario เป็นแบบแรกนะครับ ก็คือ เบรกตรงชุดตรงนี้นะ อยู่อีกไม่นานนะ อาจจะประมาณนี้นะครับนี่ timing จะประมาณนี้แหละ 20 นะครับ น่าจะเป็นตัวตัดสินนะ ผมว่าก็เป็นเรื่องของข่าวเรื่องของอะไรหลายหลายเรื่องด้วยนะครับ แต่ว่าอยู่ใน gap timing เนี่ยก่อน 20 นะครับ น่าจะมีความชัดเจนนะ หรือ 19 มาจ่อ breakout แล้วก็ยิงขึ้นนะครับ แต่ว่าชุดนี้นะก็ถ้าใคร แม่นเรื่องคลื่นนะผมว่าก็เนี่ย มาลองเล่นรับดูในดิบๆตรงแถวนี้ก็น่าสนใจนะครับแต่ว่าต้องไปย่อยดูในชุดย่อยนะครับ โอเคใน4ชั่วโมงนะครับ4ชั่วโมงตอนนี้นะครับ Stochastic นะครับอยู่ในโซน oversold ค่อนข้างไดอยู่นะครับก็นี่นะครับให้ดูชุดก่อนหน้านะว่ามันลงมาเข้มขนาดนี้นะผมให้เบอร์นะ ให้เบอร์ความเข้มก็คือนับเป็นคลื่น นับเป็นปลายคลื่นแล้วกันนะเป็น1 2 3 4 5ยังอยู่ใน scenario ประมาณอย่างนี้นะถ้าให้ผมเดานะครับแต่ว่าชุดคลื่นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมือนที่ผมวาดนะบางทีมันอาจจะแบบไม่ได้ลงเข้มขนาดนี้ก็ได้หรือความเข้มอาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ1 2 3 4 5อะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่แน่เลยนะมาออกภาพนี้ไหมนะครับหรือความจริงมันอาจจะจบลงตรงนี้เลยแล้วก็เด้งขึ้นเป็น sideway อย่างนี้นะครับอันนี้ไม่รู้เลยนะว่าหน้ากราฟจริงๆมันจะยังไงนะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูแล้วกันเนาะคลื่นประกอบล่างเนี่ย ดูแล้วมันก็งงนะเนี่ยถ้าเรามองเป็นคล้ายๆชุดตรงนี้นะครับตรงนี้อาจจะเด้งขึ้นแรงนะครับปื๊ดขึ้นไปนะครับแล้วก็ sideway ตรงนี้ เพื่อทำกรอบนะครับทำกรอบที่ว่าก็คือเพื่อทำกรอบรอ breakout ตรงนี้นะครับเนี่ยวิ่งไป test เส้น 2-3 ทีก่อนนะครับ ดึงรอบแล้วก็รอวันที่20 breakout นะครับหรือ breakout บนหรือ breakout ล่างอันนี้ก็เดี๋ยวมันอาจจะรอเลือกทางอีกทีหนึ่งนะในวันที่20นะผมเดาอย่างนี้นะครับ scenario ที่คิดนะเป็นประมาณตรงนี้เลยนะครับก็ชุดตรงนี้นะรอลุ้นดูนะว่ามันเด้งขึ้นไปได้สูงขนาดไหนนะครับถ้าใครเล่นใน4ชั่วโมงตรงนี้ไม่น่าเกลียดแล้วนะเพื่อนมีแท่งเทียนเหมือนจะเป็น rejection ที่ค่อนข้างสวยนะครับตรงนี้มีแท่งแดงเกิดขึ้นนะครับมีเสี้ยนมีไส้ข้างล่างค่อนข้างยาวนะครับแล้วก็ มีแท่งเขียวตามมานะถ้ามองก็คล้ายๆมุมชุดตรงนี้ไหมนะครับหรือจะเป็นชุดแถวๆตรงนี้นะครับณจุดตรงนี้เนี่ยก็ลองพิจารณาดูนะถ้าจะซื้อเนี่ยตรงนี้ Sto ก็เข้าข้อนะครับตัว Fisher นะตัวสัญญาณเนี่ยอยู่ด้านล่างอยู่นะครับหรือจะรอ Fisher confirm อีกสักแท่ง2แท่งเป็นแท่ง spike ขึ้นไปปิดแถวสัก 96,000 หรือ 96,500 โซนนี้นะก็ไม่น่าเกลียดนะครับรอให้ confirm ก่อนก็ได้หรือรอ Stochastic cross up ก่อนก็ได้นะครับก็จะได้รับเหมือนคล้ายๆชุดตรงนี้นะครับแล้วก็ต้องลุ้นกันต่อนะว่ามันจะเด้งขึ้นเลยไหมนะอาจจะเด้งขึ้นเพื่อลงต่อนะเป็น scenario แบบที่เราคุยกันเมื่อกี้นะว่าขึ้นไปอาจจะตรงนี้นะแล้วก็เลือกทางหล่นลงมาทำเป็น5คลื่นหล่นลงมาอย่างนี้หรือเปล่านะก็ไม่รู้เลยนะครับตรงนี้นะมันก็ตุยๆพิกลพิกลนะ ว่า ตรงนี้คือคลื่นเทรนคลื่นหนึ่งเนี่ยมันคือเป็นคลื่น1ไหมหรือมันจะนับเป็น1 2 3 4 5จบคลื่นเลยแล้วก็เด้งขึ้นนะครับหรือเป็นคลื่น A หรือคลื่นอะไรอย่างเงี้ยนะก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนะครับว่า มันจะออกท่าไหนนะอันนี้ผมไม่กล้าเดาแล้วนะเดาทีผิดตลอดนะครับตรงนี้นะก็รอลุ้นกันดูนะครับว่าเอ้ยออกท่าไหนดีนะครับบางทีมันอาจจะ sideway ทำกรอบอย่างที่ว่านะ A B C อย่างนี้นะครับ หรือจะออกเป็นท่าเป็น A B C D E อะไรเงี้ยนะ <laughs> ไม่รู้เลยนะ อันนี้นะ ก็เดี๋ยวรอชุดมันดู confirm อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูใน 1 ชั่วโมงกันนะครับ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็ คล้ายๆกับ4ชั่วโมงนั่นแหละเนาะ ตรงนี้ก็เป็นเสี้ยนข้างหนานะครับ ก็เกิดเป็น divergence นะครับ ราคารูดลงแต่สัญญาณอินดี้นะ มันก็ดูเด้งขึ้นนะครับ ก็ชุดตรงนี้นะ cross 50 ขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวก็ขึ้นไป overbought นะครับ น่าจะ break supertrend นะ ในส่วนตัวผมว่าชุดนี้ถ้าใครเล่นใน 1 ชั่วโมงนะครับ ก็ แนวขา long เนี่ยก็พอเล่นได้นะ ระยะสั้นระยะหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะก็เป็นชุดคลื่นที่แบบ ดูเหมือนว่าจะมีการ break trend เบาๆนะครับ เดี๋ยวเราลองตี trend line ดูคร่าวๆก่อนนะครับ เบื้องต้นลองพาดมาอย่างนี้นะครับ โอ้ อันนี้นะก็เริ่มมา test trend line แล้วกันเนาะ ยังดูไม่ได้เบรกนะครับ ตรงนี้นะก็ลองลุ้นดูวัดใจนะ มันขึ้นมาแล้วนะ ก็รอถ้ามันย่อลงมาสักทีหนึ่ง แล้วลองลุ้นขาที่มันเด้งขึ้นตรงนี้นะครับก็ย่อรับย่อรับตรงนี้นะ ก็จะมีแนวรับอยู่แถวประมาณ 93,500 หรือ 94,000 โซนนี้นะครับ ก็ถ้าจะรับจริงๆ รอราคาต่ำกว่า 95,000 ลงมานะ ก็น่าสนใจกว่านะครับเพื่อน <coughs> ตรงนี้มี strategy ให้เล่นนะครับ ตามสัญญาณอินดี้เนี่ยหลายตัวอยู่นะครับ ก็ตัว RSI Cross Up ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับ <coughs> ตรงนี้เนี่ย ในชุดของคลื่น 1 ชั่วโมงเนี่ย ตัว MA ของ RSI เนี่ยก็ ลงมาเฉี่ยวด้านล่างลงลึกเลยนะครับเพื่อน ตรงนี้นะอยู่ต่ำกว่า 30 เลยนะครับ เดี๋ยวหาดูหย่อมไหนที่มันทุบลึกขนาดนี้มีไหมเนี่ย ใน 1 ชั่วโมงนะ ก็มีหย่อมหนึ่งตรงโซนนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาจับสัญญาณคลื่นดูคล้ายๆกับในอดีตอ่ะ รับหย่อมตรงนี้มาอีกสักหนึ่งหย่อมแล้วกันเนาะ ตรงนี้ ตรงนี้ไม่เอาแล้วกันนะ เดี๋ยว ลองดูเฉพาะหย่อมที่ MA นะเส้นเหลืองนะครับคอร์สลงต่ำเจอตรงนี้อีก 1 ชุดนะครับตรงนี้อีก 1 ชุด เดี๋ยวเราลองดูหน้ากราฟนะครับ หน้ากราฟนะ ตรงนี้ MA จุ่มนะ มันก็เป็นชุดตรงนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะตรงนี้ชุด MA จุ่มนะครับ เป็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้ MA ก็จุ่มนะครับ เป็นตรงนี้นะครับ ก็แปลง่ายๆว่าต้องรอดูนะ นี่มันก็เป็นชุดกลับตัวได้อยู่นะ หลังจากทุบแรงเห็นไหมครับเพื่อนๆ ขึ้นไปอาจจะทรงออกทรงเป็น ABC อย่างที่ว่านะ หรือนะครับ ถ้าเป็นชุดตรงนี้นะครับ เพื่อนๆต้องเผื่อใจไว้นะครับว่า เนี่ยชุดคลื่นของเราเนี่ยบางทีมันทุบลงมาเข้มๆเนี่ยมันลงไปเป็นคลื่น A หรือคลื่น 1 อยู่หรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้เด้งขึ้นไปทำแค่คลื่น 2 แล้วก็หักหัวลงนะเลือกทางอย่างนี้นะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นตัวแทนหมู่บ้านของ 1 ชั่วโมงนะเพื่อจะบอกว่าตรงนี้บางทีมัน correction เป็น ABC ถ้าเกิดราคามันรูดลงก็คือออกมาก่อนได้นะ มันมีให้จังหวะให้รับหลายที่นะครับ หรือนะครับถ้ามัน ขึ้นไปแบบเอื่อยๆ เนี่ยเอื่อยๆนะครับ เป็น sideway ออกข้างอย่างนี้นะ ก็จะเป็นตัวแทนเหมือนของชุดนี้นะครับ ตอนนี้เราไม่รู้นะว่าเราอยู่ในชุดคลื่นไหนนะ ก็ตี trend line คล้ายๆกันเนาะ ถ้า breakout trend line เราค่อยเข้าก็ได้นะ แต่ถ้าเอา RSI มาจับนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจังหวะเข้า 1 จังหวะนะครับ แล้วก็มันมักจะมี divergence เกิดขึ้นเสมอนะ ก็ตรงเนี้ย มารอรับที่ตรง low ก่อนหน้าก็ยังได้เลยนะครับ รอสัญญาณจริงๆ รอสัญญาณ breakout ก่อนก็น่าจะดีนะครับทีนี้ย้อนกลับมาดูปัจจุบันนะภาพปัจจุบันตอนนี้นะครับ หน้าตาของกราฟจะประมาณนี้เลยนะ ก็เหมือนอย่างที่เราตี trend line กันไว้เนาะ break trend line เมื่อไหร่เราค่อยเข้าก็ยังไม่สายนะครับ ตรงนี้นะ ก็สัญญาณจะจริงๆ สัญญาณมันเกิด divergence ไปแล้วแหละนะของตัว RSI นะครับเพื่อนลองสังเกตดูนะเนี่ยตรงนี้ MA นะมันเป็นชุด 2 ไปแล้วนะครับ ชุดนี้เนี่ยเกิด divergence แล้วถ้าจะรับเนี่ยผมว่าไม่น่าเกลียดนะในวันนี้นะครับเพื่อนก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับสำหรับ Bitcoin ก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะกดซื้อนะครับ ซึ่งตรงนี้นะราคาก็ทำรูดเป็นไส้ไปแล้วด้วยนะ ลงไป 92,500 เป๊ะเลยนะ ในกราฟ Perpetual นะครับ ก็ลองลุ้นกันดูนะครับ เข้าวันนี้วาง stop loss ไว้ด้านล่างเนาะ ก็คือเข้าตรงนี้เลยนะครับ วาง stop loss ไว้สัก 92,000นะครับ ก็ยิงขึ้นนะ risk reward ratio ผมเอาเดี๋ยวนี้นะ เอาแค่1ต่อ 1.5 พอนะ <laughs> เล่นไม้สั้นๆพอนะ ก็เดี๋ยวค่อยเข้าใหม่นะครับ1ต่อ 1.5 นะครับ ราคาขายจะอยู่โดยประมาณจะอยู่แถวแถว99,000นะอ๋อไป test 100,000อีกทีหนึ่งนะครับ เป็นไปได้อยู่นะ ไป test แสนยืนไม่ไหว ย่อกลับลงมาอ๋อเป็นประมาณนี้เนาะหรือย่อหลุด low ก็ได้เนาะเอออย่างนี้แล้วก็ค่อยขึ้นจริงนะ อันนี้ก็จะสวยมากนะครับเพื่อนก็เดี๋ยวลองลุ้นกันดูนะว่าออกท่านี้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะ ก็เล่นตรงนี้ไปขายสัก 5,000 ดอลนะ ก็ได้กำไรประมาณหนึ่งนะ ถ้าใครเข้า1 บิตคอยโอเคเนาะเดี๋ยวไปดูในของ Ethereum กันบ้างนะครับ Ethereum นะครับก็ เดี๋ยวเรามาดูในสัญญาณของ Time Frame Day กันก่อนนะครับ Day นะครับก็แทงไส้ลงไปจุกๆนะครับเพื่อนเรียกว่าหน้าตาคล้ายๆของ Bitcoin เลยนะครับ ตัวของมันเนี่ยจิ้ม Parabolic SAR ปุ๊บเด้งกลับนะครับเพื่อนใน Time Frame Day เนี่ยก็หน้าตาเป็นหนามแหลมอยู่ด้านล่างประมาณนี้เลยนะ ก็ต้องลุ้นนะครับแท่งถัดมานะแท่งพรุ่งนี้นะครับ ถ้าออกเป็นแท่งเขียวนะ ใครเล่นใน Time Frame Day ก็เป็นจุดรับของประมาณหนึ่งเนาะก็กึ่งๆว่าเป็นเหมือน Morning Star แล้วกันเนาะเพื่อเล่น run ยิง run up ขึ้นไปนะครับ ตรงชุดนี้นะก็จริงๆใน Time Frame ใหญ่นะครับ ก็สามารถตี trend line ได้อยู่ประมาณสัก 2 เส้น เดี๋ยวผมขอลบอันเดิมทิ้งนะครับนี่ก็มีเส้นแนว trend line ตัวนี้นะครับ ถ้ามีbullish มากๆเนาะเขียวเขียวเขียวนะ ก็อาจจะแบบ break trend line ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นสัญญาณซื้อประมาณหนึ่งนะครับ แต่ในมุมผมนะ ผมว่ามันต้องตั้งลำก่อนนะครับ อาจจะเบรกขึ้นไปหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ย่อทุบกลับลงมาเนาะ เรามารอเล่นจังหวะ 2 ใกล้ๆวันที่ 20 นะครับ มีโอกาสมากกว่านะ ผมว่าเป็นจังหวะที่ รับแล้วมือไม่แตกนะครับ แต่ว่าวันนี้นะ ถ้าเราอยากกดเบาๆ กด spot เบาๆเนี่ยก็ยังได้อยู่นะครับเพื่อนๆตรงชุดนี้นะก็ยังมองว่ามีโอกาสเด้งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ถ้าเราเล่นเนี่ยอาจจะไปย่อยเล่นใน time frame 1 ชั่วโมงคล้ายๆของ Bitcoin ก็ได้นะครับ นี่ก็ เล่นเด้งขึ้นบางทีมันอาจจะมีลงต่อหลุด low หรือเปล่านี้ยัง question อยู่นะ correction เป็น A B C อย่างนี้นะก็ยังอยู่ใน scenario นะครับแล้วค่อย break out ตรงนี้นะค่อยเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็รอสัญญาณการ break out นะ ตรงนี้ก็อาจจะต้องจัดไม้หนักๆนะครับ เพื่อยิง run ขึ้นนะออกแนวจะประมาณนี้นะครับ ก็ตรงนี้ต้องลุ้นกันนะครับ นี่มันมีอดีตให้เราศึกษานะเพื่อนเพื่อนลองกลับไปดูตรงนี้นะ เนี่ยเราอาจจะยังอยู่ในคอตรงนี้นะครับหดแท่งสั้นๆ ปรากฏว่าแท่งพรุ่งนี้นะมันไม่เขียวนะ มันออกเป็นแท่งแดงยาวอย่างนี้ก็ยังได้เลยนะเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนลองไปดูนะครับ ตรงนี้หน้าตาคล้ายมากนะ ทุบแรงๆ A correction เป็น A B C นะครับรูดลงมาเป็น C ตรงนี้นะครับ ก็ยังอยู่ในชุด scenario นะครับ เพราะว่าตอนที่มันลงมา มันลงมาค่อนข้างรูดแรงนะตรงนี้นะ ก็เนี่ยชุดผังขึ้นมันก็หน้าตาคล้ายๆกันนะครับ A A B C นะครับ แล้วก็ตรงนี้ลงมาเป็น C นะครับ ก็ไม่รู้ความเข้มเลยนะว่ามันจะลงเข้มขนาดไหนนะครับเพื่อนก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับ ใน time frame day เนี่ยก็คงวิเคราะห์ได้ประมาณนี้เนาะก็ยังอยู่ ในโดมด้านล่างอยู่นะครับ ก็พยายามรับให้ได้ต่ำๆนะ จริงๆก็กลัวมันจะรูดลงมาอีกวันหนึ่งนะครับรูดลงมาอีกวัน ปรากฏว่า Sto ตรงนี้จิ้ม oversold นะก็เป็นสัญญาณซื้ออยู่ในโซน dip ล่างเลยนะเพื่อนตรงนี้นะก็มีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะครับ ก็เป็นการย่อลงมาของชุดนี้ทั้งชุดนะครับ correction เป็น ABC นะครับลงมาเนี่ยจริงๆแถว 3,000 ก็ยังน่าสนใจอยู่นะครับเพื่อนราคายังมาไม่ถึงนะ 3,000 หรือ 2,900 โซนนี้นะครับ ก็ยังเป็นราคาน่าสนใจ เพื่อยิงต่อในชุดขึ้นถัดไปนะเป็นการย่อเก็บของก่อนขึ้นทะยานนะก็จะประมาณนี้นะนี่ถ้าประมาณนี้นะแล้วก็มีการ breakout เนี่ยก็มีโอกาสที่มันจะทะยานเป็นแบบ project parabolic ขึ้นไปอย่างนี้นะครับ น่าสนใจเลยนะสำหรับตัว Ethereum นะครับ ก็ไม่รู้นะว่ามันจะออกท่านี้ไหมนะ แต่มี potential มีแนวโน้มว่าอาจจะเป็นไปได้ประมาณหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวรอดูสัญญาณอะไรต่างๆอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะ Fisher อยู่ในระยะกลางนะครับ แปลง่ายๆว่ามีโอกาสหักลงกลับมาได้นะ ดูตรงนี้นะเออเนี่ยถ้ามันหักลงกลับมานะครับ อยู่ในโซนด้านล่างเมื่อไหร่นะครับ ก็เริ่มหักขึ้นนะ ตรงนี้ก็จะเป็นประกอบสัญญาณซื้อนะ อาจจะต้องมาดูในชุดย่อยใน 1 ชั่วโมงนะครับ ตี trend line อยู่ในชุดย่อยด้วยนะครับ เพื่อเป็นการประกอบการรับของนะครับ โอเค มาดูใน 4 ชั่วโมงนะครับ 4 ชั่วโมงเนี่ยก็สัญญาณอินดี้นะครับ เหมือนกับ Bitcoin เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ Stochastic นะครับ อยู่ในโซน oversold เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นแท่งแดงนะครับ แท่งแดงที่หน้าตาแบบ ดูลงเข้มๆนะครับ แต่มีเสี้ยนเป็นหางค่อนข้างลึกนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยแท่งเขียวนะ เช้านี้เนี่ยอีก 2 นาทีปิดแท่งแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ จะเป็นเขียวเพียสู้นะครับ ก็ต้องรอลุ้นดูนะเนี่ยผมว่ามีโอกาสเป็นแค่เด้งนะครับ เด้งไปสัก 3,400 หรือเต็มที่ก็คือ 3,500 นะครับ ลงแล้วก็ลงต่อนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็อาจจะเป็นขึ้น 1 ลง 2 หรือทำเป็นขึ้น A ขึ้นไป B C อย่างนี้นะครับ แล้วก็รูดลงต่อนะครับ ยังคิดมโนภาพเป็นคล้ายๆประมาณนี้อยู่นะครับว่ามีโอกาสที่มันจะลงรูดลงมาเนาะก็เป้าหมายเนี่ยบางทีอาจจะอยู่ที่แถว 3,000 นะ ตัวนี้ไม่รู้เลยนะว่าความเข้มในการขึ้นเนี่ยมันจะเข้มขนาดไหนนะครับ แต่ว่าเรามีผังเริ่มมีผังในการตีได้อยู่นะครับ ประมาณหนึ่งเนาะใน4 ชั่วโมงเนี่ยก็ตีชุดย่อยตรงนี้นะครับ เบรกกรอบตรงนี้นะครับ เล่นยิงขึ้นไปนะ หรือจริงๆ อันนี้อาจจะขึ้นมา test แค่เส้นนะครับ แล้วก็ลูดลงต่อรอ breakout โซนล่างนะครับ แล้วก็ค่อยยิง run ขึ้นนะ เป็นชุด A B C ประมาณนี้ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ เพราะว่า timing เนาะเราก็มโนไว้ว่าวันที่ 20 แล้วกันเนาะ ช่วงนี้อยู่ในระหว่างทางนะ มีโอกาสเกิดอะไรขึ้นก็ได้นะครับ แล้วก็รอวันที่ 20 นะ ใกล้ๆนะ มันน่าจะเป็นจุดเลือกทางแบบชัดเจนนะครับ ซึ่งผมเดานะว่าตรงนี้มันตั้งเป็นชุดไว้อยู่แล้วนะครับ ก็มีโอกาสที่มันจะเล่นอยู่ในกรอบโซนล่างตรงนี้นะครับ ชึกชักตรงนี้นะ ชึกชักชึกชักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็รอ breakout นะ อาจจะเบรกตรงนี้ปุ๊บนะครับ วันที่ประมาณโดยประมาณ 20 21 นะใกล้เคียงนี้นะครับ ก็เป็นแผนนะ ตรงนี้เนี่ยถ้ามันลงมาแถวโซน 2,850 ก็จะรับของอีกสักทีหนึ่ง ตรงนี้นะก็ลุ้นๆอยู่นะว่าไม่รู้มันออกท่าไหนนะครับ ซึ่งภาพที่มันออกมานะมันอาจจะเป็นอย่างนี้นะ ลงมาเป็น 5 คลื่นนะฮะ1 2 3 4 5 เป็นขยัก spike ประมาณนี้เนาะ แล้วก็รอนี่ขึ้นมา รอไว้นะครับ แล้วก็ ตั้งชูชันรอนะครับ หรือตั้งขึ้นมาย่อก่อนอีกทีนะครับ แล้วก็ รอเบรกเหมือนสัญญาณ breakout โซนนี้นะครับ อาจจะมีแบบตู้มนะครับขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะ อันนี้ก็เป็นแค่ผังมโนนะ ออกแนวจะประมาณนี้นะ ก็มีจังหวะให้ซื้อก็ซื้อนะครับ ตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวรอดูจริงๆ รอ follow จังหวะ 2 ก็ยังได้เลยนะ ตรงนี้มันลงมาเข้มๆแบบผมว่ามันมีโอกาสที่มันจะ ยึกยักยึกยักนะครับ ได้อยู่นะครับ จะประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยวมาดู 1 ชั่วโมงกันนะครับ ผังภาพนะ ก็ผมขอเก็บภาพนี้เก็บไว้ก่อนนะครับเพื่อน ไม่รู้นะว่าออกภาพนี้ไหมนะ แต่ว่า แนวโน้มนะครับ มีความเป็นไปได้อยู่นะ แล้วก็ลงมาเป็น wedge แล้วกันเนาะ ไม่ใช่ rising wedge เนาะเขาเรียกอะไรไม่รู้อะนะหล่นลงมาอย่างเงี้ยประมาณนี้เนาะซึ่งความลึกไม่รู้นะว่ายังไงนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ ใน 1 ชั่วโมงเนี่ยดูเทรนด์เนี่ยนับได้ประมาณ 5 คลื่นอย่างเงี้ยก็น่าจะ complete ในการจบ เราก็สามารถตีเป็นเทรนด์ตรงนี้ขึ้นมานะ อันนี้มโนนะ ก็คือเล่นเป็นออกแนวเล่นใน 1 ชั่วโมงนะครับ break trend นะครับ เพื่อลุ้นขึ้นไปต่ออย่างนี้นะ อันนี้ก็เป็นจังหวะที่น่าสนใจนะครับ ซึ่ง timing นะ เรายังไม่รู้แล้วกันนะว่ามันตอนไหนนะ ก็ตรงนี้นะลุ้นยิงขึ้นก่อนเพื่อลงต่อหรือเปล่านะ อันนี้ก็เป็น question นะ ซึ่งจริงๆบางทีมันอาจจะออกท่านี้นับ 5 คลื่นได้ตรงนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับ ทีนี้นะเป้า project คร่าวๆนะ ถ้าเรามองว่ามันจะลงอย่างนี้นะครับ ก็ลองมาตีเป็น ชุด A ลงมาขึ้นไป B ตรงนี้นะครับ แล้วก็ชุดขึ้น C นะ มีโอกาสที่มันจะลงมา ด้านล่างนะครับ เป็นโซน 2007 2005 นะ อยู่ในโซนประมาณนี้นะครับ ซึ่ง 2007 กับ 2005 เนาะ ก็ลึกอยู่นะเพื่อนเพื่อนลองสังเกตดูนะนี่ ถ้าเกิดลงมาสัก 2007 หรือ 2005 เนี่ย ตรงนี้เนี่ยบูจัดเลยนะเพื่อน ซึ่งผมคิดว่ามันไม่น่าจะลงมาถึงขั้นนั้นเนาะ เป้าแบบ 100%เนี่ยอาจจะไม่ถึงนะ อันนี้คิดเอาเองนะ แต่ว่าเนี่ยมันจะมีเป้าสัก 0.6 นะฮะ3,001 หรืออะไรตรงนี้นะ น่าสนใจอยู่นะ หรือ 2,009 โซนนี้นะ เนี่ยเป็นจุดที่ผมว่าลงมาสัก 0.786 ตรงนี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะ ตรงนี้นะ ก็จะเข้า gap scenario ที่เราวางไว้นะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะว่า ตรงนี้มันขึ้นไปเนี่ยเด้งเพื่อลงต่อไหมนะครับ แล้วถ้าราคามาถึงตรงนี้นะ ผมก็จะ take action นะ จะประมาณนี้เนาะ หรือรอ confirm นะว่าคลื่น C มันจบแล้วนะเบรกมีการ breakout อะไรสักอย่างหนึ่งเกิดขึ้นนะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะ ใน time frame 1ชั่วโมงนี้แหละนะว่า มันจะมีความชัดเจนอะไรยังไงขนาดไหนนะครับ ตรงนี้นะ พอจะประมาณนี้เนาะ ในของ 1 ชั่วโมงมีอะไรอีกไหมเนาะตรงนี้นะมันดูแบบเนี่ยผมว่าน่าจะลงมาแถวๆสัก 0.786 มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับ ตรงนี้นะ ก็ยังภาพเนี่ยยังมโนอย่างนี้ไว้ก่อนนะ เป็นเบื้องต้นนะครับ อื่นๆเนาะไม่ได้มีอะไรนะครับ แล้วก็ถ้าเล่นรอบนะครับเนี่ยนะตรงนี้นะก็ RSI นะครับ มันก็มีสัญญาณเป็นเหมือน Divergence เกิดขึ้นเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะ เนี่ยตัวนี้นะ RSI มันจุ่มมาตั้งแต่ ชุดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ ราคาเนี่ยร่วงลงเรื่อยๆเนาะแต่ RSI เนี่ยค่อยๆขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็มีแนวโน้มนะว่าเดี๋ยวมันจะเบรกขึ้นไปนะครับ ก็ รอเล่นในชุดนี้นะครับเบาๆนะ ก็ถ้าเกิดเข้าตอนนี้เนี่ยไปปิดสักประมาณ 3,000 3,400 กว่านะ ก็คือจบเลยนะ ตรงนี้นะ เล่นแบบสั้นๆ เป็น gap ๆรอบๆไป ก็ผมว่าในช่วงนี้น่าจะดีกว่านะ ถ้าเป็นนักเทรดสาย long นะครับ จะมานี้เนาะให้รอดูมันทำทรงก่อน เพราะว่าเราไม่รู้นะว่าคลื่นในชุดถัดๆมาในช่วงตรงนี้หน้าตามันเป็นไงนะครับเพื่อนก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปกันนะครับ วันนี้ก็ไปแบบรวดเร็วนะครับ จริงๆไม่ได้รวดเร็วมากนะ20 นาทีแล้วนะครับอ่ะเอาเป็นว่านะครับท้ายคลิปนะสรุปอย่างนี้นะครับว่าตัว คริปโตทั้งตลาดเลยนะ แดงเถือกนะครับมา 2 วันติดแล้วนะครับ เรียกว่า 2 วันติดที่แบบยิ่งใหญ่นะ เพราะว่าแท่งแดงเนี่ยมหาศาลนะ พวกเอาคอยเนี่ยติดลบกันไปประมาณ 7-10%นะ 2 วันรวดนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นจังหวะถ้าบางคนเล่นเป็นแนวรับแนวต้านตอนนี้อยู่ที่แนวรับแล้วนะครับเพื่อนใครจะเล่นแบบเน้นรับเพื่อเด้งขึ้นไปข้างบนเนี่ยก็ตรงนี้เป็นจุดที่ไม่น่าเกลียดเลยนะครับ แต่ทีเนี้ยก็ผมเองเนี่ยรอสัญญาณ breakout แล้วกันเนาะผมเองวันนี้ก็ถ้าเข้าจริงๆก็คงเข้าไม้เบาๆสัก1จึกนะครับแล้วก็เล่นเป็นสั้นๆไปก่อนนะครับรอจังหวะที่มัน breakout หรือทำทรงอะไรดีๆแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับเพื่อน โอเคเนาะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ipitch Studio ช่องนี้แล้วก็ช่องในเครือนะครับทั้ง Everyday Trade แล้วก็ PT Computer กันด้วยก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ